จะพูดว่าเศรษฐกิจเป็นศีลธรรมก็มีเหตุผลที่มองเห็นได้ง่ายๆ คือว่าถ้าทำสิ่งที่ดีที่สุดถูกต้องตามความหมายของสิ่งนั้นแล้วมันก็เป็นไปเพื่อความสงบสุข ดังนั้นมันจึงเป็นศีลธรรม ถ้าถือเอาความหมายว่าการกระทำอะไร สิ่งใดที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ให้ดีที่สุดสิ่งนั้นมันก็เป็นศีลธรรม งั้นเราจึง จะมองเศรษฐกิจในฐานะที่ เป็นศีลธรรม แขนงหนึ่ง เมื่อเรา จะใช้ประโยชน์ จากธรรมชาติทั้งหลายให้ได้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุดที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ และเทวดา ที่เป็นประโยชน์ที่สุดทั้งแก่คนจนและคนมั่งมี ทรัพยากรธรรมชาติใดๆในโลกนี้มีอยู่ เอามาจัดเอามาทำเอามาใช้เอามา เกี่ยวข้องด้วย ในลักษณะที่ให้มันมีประโยชน์ที่สุดมีคุณค่าที่สุดแก่มนุษย์และเทวดา คือทั้งแก่คนมั่งมีและคนยากจน นั่นแหละเศรษฐกิจที่เป็นศีลธรรมหรือว่าศีลธรรมที่เป็นเศรษฐกิจ เดี๋ยวนี้เราเอากิเลส เป็นผู้จัดเศรษฐกิจ มันก็เป็นการทำที่เพื่อตัวเองคนเดียวเห็นแก่ตัวเอาเปรียบผู้อื่น แล้วถ้ามันโง่หนักเข้า มันก็มีเศรษฐกิจชนิดที่ทำลายตัวมันเอง คือมันขี้เหนียวจนกินอะไรไม่ลงจนร่างกายมันขาดอาหาร ทั้งที่มันมีทรัพย์สมบัติมาก มันจัดเศรษฐกิจของมันอย่างนี้เพราะมันเกินไป เพราะกิเลสมันแก่กล้าหนาแน่นเกินไปมันจึงจัดจัดเศรษฐกิจของเขาเองอย่างนี้ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ศีลธรรม เราดูกันเสียใหม่ให้ดีๆว่าเศรษฐกิจนั้นคือจัดทำให้ดีที่สุด ถ้าใช้ในความหมายที่กว้างๆก็จะพูดว่าการจัดให้เกิดความถูกต้อง ของชีวิต ของทุกๆคน เกี่ยวกับปัจจัยทั้งสี่ เพื่อ ให้การมีชีวิตนี้ มีกำไรถึงที่สุด นี่ออกจากจะยืดยาวยืดยากนะอาตมากำลังพูดว่า ไอ้เศรษฐกิจ นั่นคือการจัดให้เกิดความถูกต้องของชีวิต เกี่ยวกับการเป็นอยู่ด้วยปัจจัยทั้งสี่ ให้มันเป็นสิ่งที่ได้รับผลดีมีกำไรมากที่สุด สำหรับมนุษย์ ทั้งปวง คือทั้งเทวดาและทั้งมนุษย์ คนเราเกิดมามีชีวิต ชีวิตอาศัยปัจจัยทั้งสี่ ในทางร่างกายจึงตั้งอยู่ได้ ชีวิตอาศัยธรรมะเพื่อประโยชน์แก่จิตใจโดยตรง ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาจับมาทำให้ถูกต้อง ชีวิตนี้จะเกิดเป็นผลกำไรขึ้นมาในตัวมันเอง จนถึงที่สุด อย่างนี้มันเป็นศีลธรรมยิ่งกว่าศีลธรรม มันเป็นธรรมะที่สูงสุด ในความเป็นมนุษย์ ถ้าจะพูดให้สั้นที่สุด ในทัศนะของพุทธบริษัทแล้วก็จะพูดว่าการจัดให้ชีวิต ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ของมันคือนิพพาน อาตมาถือว่านิพพานเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ของสิ่ง สำหรับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต จะเป็นนิพพานโดยเด็ดขาด สมบูรณ์ก็ได้ นิพพานชั่วขณะชั่วขณะก็ยังดี ว่าจะมีความสงบสุขเยือกเย็นปราศจากกิเลสรบกวน แม้เป็นคราวคราวก็ยังดี แม้ถ้าเด็ดขาดลงไปเลย ไม่กลับไปกลับมาก็ดีที่สุด นั่นแหละคือดีที่สุด ตามความหมายของคำว่าเศรษฐะที่แปลว่าดีที่สุด สำหรับพุทธศาสนาเราก็คือการบรรลุถึงพระนิพพานโดยสมบูรณ์ แต่แม้จะยังไม่เป็นนิพพานที่สมบูรณ์ยังเป็นนิพพาน ชั่วคราวคือมีความว่างจากกิเลสเป็นครั้งเป็นคราว เมื่อใดว่างจากกิเลส ก็ได้ชิมรสของพระนิพพานอยู่ด้วยพระนิพพาน นั่นก็เรียกว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเป็นการชั่วคราวมันก็ดีที่สุดเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราว คำนิยามของคำว่าเศรษฐกิจ ตามทัศนะของพุทธบริษัท ควรจะมีว่า ต้องจัดให้ เกิดความถูกต้อง ของชีวิต เกี่ยวกับปัจจัย ในทางที่จะทำให้ชีวิตนี้ เกิดเป็นผลเป็นกำไร ถึงระดับสูงสุดที่ธรรมชาติจัดมาให้